แวรุงไปไหน
แวรุงไปไหนปิ้ง
แวรุงไปไหนปิ้ง
แวรุงไปไหน
เราอิจฉาคนอื่นเวลาเราไป search จังหวัดอื่นเนี้ยของเขามีแต่อะไรที่สวยงามมีแต่แบบแหล่งท่องเที่ยวแต่พอเป็นบ้านเราแล้วเนี่ย
จะเจอกับเหตุการณ์ภาพระเบิด
จริงๆในตาเปล่าที่เราเห็นทุกวันนี้ก็สวยไม่แพ้ที่อื่นเลย เราก็เลยแบบทำเพจขึ้นมาเพื่อที่เอาภาพดีๆเหล่านี้ที่เราเห็นในทุกวันเนี่ยแทนที่ภาพระเบิดภาพเหตุการณ์เนาะ
ผมชื่อยีนะครับบุครีอีซอครับ
ชื่อกิฟต์นะคะกรวรรณ ภูริวัฒน์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับผมแวรุงไปไหน
หลังคากระเบื้องดินเผาเหลือที่เดียวในสามจังหวัด คือเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นวัยรุ่นเราก็เลยพาคนในเนี่ยให้ไปเที่ยวในในชุมชนกันเองก่อนคนนอกถึงจะกล้าเข้ามาหลังจากนั้นพอคนนอกกล้าเข้ามาทุกคนเริ่มรู้จักสามจังหวัดแล้วว่าปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยมันมีดีกว่าที่คิดเราก็เลยเสาะหาว่าทำยังไงให้คนเนี่ยจะรู้จักแบบถึงวัฒนธรรมกว่านี้ วัฒนธรรมเนี่ยเราไม่ได้เจาะเข้าไปถึงแบบถึงประวัติศาสตร์อะไรขนาดนั้นแต่วัฒนธรรมที่เรานำเสนอเนี่ยเราพยายามเสนอผ่านอาหารทุกคนเข้าถึงได้เป็นไทยพุทธมุสลิมก็สามารถกินได้
ประวัติศาสตร์ขนาดนั้น อืม
อ่ะก็เป็นขนมหวานที่ฮิตมากในช่วงรอมฎอน
มัตตบะปูยุทธวันละ สามพัน ลูก เพราะว่ากิ๊บแบบเป็นไทยพุทธใช่ปะแล้วไทยพุทธส่วนใหญ่เขาก็จะกินปลาท่องโกไปกินซาลาปงซาลาเปาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาเจอขนมของมุสลิมเรางงมากก็แบบอย่างเช่นขนมอะไรนะที่เป็นแบบขนมครกแล้วก็เขาราดซอสอีกอะ
ซาแบ พอเราดูวิธีการทำเนี่ยมันจะรู้สึกว่าอ๋อมันทำแบบนี้นะมันจะลึกซึ้งอ่ะ
คนสมัยก่อนเนี่ยกะทิเขาก็ต้องคั้นเองทำเองเนี่ยเรารู้สึกว่ามันพิถีพิถันแล้วแบบ หาทานได้ยากอะไรอย่างนี้ด้วย อีกอย่างหนึ่งก็เป็นมะละกอ
ขนมบัตตาบุโระ
ขนมบาตาบูโระขนมชื่อว่าหมอนเก่าแล้วพอเราไปเห็นแล้วแบบเขากินกับมะละกอหรอแล้วก็มะละกอมาราดซอสราดน้ำอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันแปลกสำหรับเรา อาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่เราไปเจอมาแล้วน่าสนใจมากๆคือการทำขนมจีน แต่ว่าเขาทำแบบเป็นโรงงานทั้งหมู่บ้านทุกหมู่บ้านทำขนมจีนซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยว้าว แล้วเขาทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้วอ่ะ ตอนนี้ลูกเขาก็เริ่มที่จะใช้โซเชียลมีเดียในการมาพัฒนามาโปรโมทประชาสัมพันธ์ แล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย แบบนี้แหละ คุณควรที่จะนำเสนอแล้วก็สื่อออกไป เรารู้สึกว่าเราค้นพบคุณค่าของผู้คน พอเราเห็นวิธีการทำกระบวนการทำแล้วก็สตอรี่ของผู้คนที่ทำอ่ะเรารู้สึกว่าวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยก็ควรที่จะสืบทอดสืบสานต่อไปไม่ให้ไม่ให้สิ่งนี้สูญหาย แล้วก็ควรที่จะทำยังไงก็ได้ให้สิ่งเนี้ยมันมันตะโกนอ่ะ proud to present คือแบบต้องภูมิใจนำเสนอมากๆอะไรอย่างเงี้ย แม้แต่เด็กๆอ่ะก็คิดว่าแบบเฮ้ยเด็กดูอะไรเมื่อก่อนน่ะอาจจะเป็นวิดีโอท่องเที่ยวที่เรานำเสนอให้วัยรุ่นเข้ามารู้จักเพจเรา หลังจากนั้นเนี่ยเราเริ่มสอดแทรกอะไรบางอย่าง ให้เขาได้ซึมซับเข้าไป
ไม่คิดว่าแบบเขาจะไปทักแม่เขาว่าแม่แม่ลูกอยากจะไปซื้อขนมนี้ตามตามลูกเขาอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
เออเนี่ยสิ่งเนี้ยเป็นอะไรที่แบบดีใจมาก
เหมือนเวลาเราไปอย่างเงี้ยลูกหลานเขาก็จะมารวมกลุ่มกันเหมือนเป็นวันรวมญาติอะไรอย่างงี้เลยนะแล้วผู้สูงอายุก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยแค่นี้แหละฉันมีความสุขแล้วแค่ได้แบบเห็นลูกหลานอยู่ด้วยกันแค่เห็นกลุ่มวัยรุ่นมาคุยกับเขา
เราทำแค่ให้คนอ่ะรู้จักบ้านสร้างโอกาสให้คนนอกอ่ะได้เห็นมุมแบบเล็กๆแต่ตอนนี้คนเริ่มมาเที่ยวอ่ะเริ่มมาซื้อเริ่มมา
ใช้จ่ายในพื้นที่
ใช้จ่ายอะไรเงี้ยมันเกินบรรยายมากอืม
เนาะเรามีความสุขจริงๆค่ะ
แฮปปี้มาก